สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนนะคะเนาะมาในลูกดกมาให้แล้วค่ะ วันนี้สิพามาเฮ็ดขนมปังตุรกีนะคะเนาะเพื่อนบ้านตุรกีเพิ่นบอกสูตรมาค่ะวันไหนก็สิมาทดลองเฮ็ดเบิ่งค่ะ เพิ่นเอิ้นว่าอ่าขนมปังโบลูนะคะ ที่มันเป็นพองนะคะที่เฮ็ดสามารถยัดใส่เฮ็ดเฮ็ดใส่อันนะคะมันก็สิเฮ็ดเป็นเบอร์เกอร์ใส่ให้ผู้บ่าวเพิ่นนะคะ มาค่ะว่ามีส่วนผสมอย่างแน่เท่าที่แม่น้อยเห็นเพิ่นเฮ็ดเพิ่นง่ายง่ายนะคะแม่น้อยก็เลยสิมาจำแล้วก็เลยสิเอามาลองเฮ็ดเบิ่งนะคะว่า อ่าสิเป็นจังไดสิเป็นคือของเพิ่นบ่มาเบิ่งมาลุ้นกันค่ะของเฮาก็คือมีแป้ง แป้งอเนกประสงค์ห้าร้อยกรัมค่ะ น้ำอุ่น สองร้อยมิลค่ะ แล้วก็นมอุ่น อ่าสองร้อยห้าสิบมิลค่ะ ส่วนผสมของเฮาก็มียีสต์นำเนาะค่ะเนาะ ยีสต์เพิ่นใช้ยีสต์แห้งสอง สองซองค่ะ ซองหนึ่งมีห้ากรัมค่ะ ใส่สองซองนะคะเนาะ ค่ะก่อนอื่นเฮาก็ ใส่น้ำตาล น้ำตาล ช้อนโต๊ะช้อนโต๊ะครึ่งนะคะ ถ้าเกิดมากกบานก็ใส่หลายนะคะเพิ่นว่า เพิ่นใส่ประมาณนี้มาน่ะก็พยายามให้คือสูตรเพิ่นค่ะ อันนี้สูตรของตุรกีเองเลยค่ะ เพื่อนบ้านตุรกีเพิ่นบอกมาค่ะ ใส่ยีสต์ลงไปค่ะ แช่ทิ้งไว้ประมาณห้านาทีค่ะ เพื่อให้คุณภาพของยีสต์ เฮโตดีๆนะคะ นี่ค่ะ คนแบบนี้นะคะ คนยีสต์ใส่ไปกับน้ำใส่กับนมค่ะ ใส่กับน้ำอุ่นก็ได้ค่ะ เพื่อจะ ให้ยีสต์มันทำตัว ได้ดีนะคะ แล้วก็พักทิ้งไว้ประมาณห้านาทีค่ะ ค่ะจากที่เฮารอ ยีสต์ให้เพิ่นเฮ็ดงานโตค่ะเฮาก็เทแป้ง เทแป้งลงไป นี่ค่ะ แม่น้อยก็โทษนะคะเสียงดังลูก ลูกเพิ่นเล่นค่ะใส่แป้งนี่ห้าร้อยกรัมลงไปในหม้อนะคะ แล้วก็ใส่เกลือลงไปน้ำนะคะ เกลือประมาณหนึ่งช้อน หนึ่งช้อนชาค่ะผู้บ่าวเพิ่นเอาช้อนแม่น้อยไป ประมาณนี้ค่ะ ให้แซ่บนะคะ แล้วก็คนเพิ่นให้เข้ากัน เฮ็ดง่ายๆคือกัน <laughs> ลูกก่อยกินน้ำ กินน้ำอุ่นแม่บ่รู้ ฮะอะไรล่ะลูกคนดื้อค่ะ เนี่ยค่ะก็จะได้เอามาเป็น ก็จะได้กินนะคะก็ใช้เวลาโดนเติบค่ะ เพราะว่าตัวป่วน อยู่ข้างๆเนาะค่ะ นี่ค่ะพี่น้องยีสต์เพิ่นฟองขึ้นโต พร้อมที่จะเอาลงขนมปังเฮาเลยค่ะ ยีสต์เพิ่นเฮ็ดงานแล้วนะคะเฮาก็ เทใส่แป้งเฮาเลยค่ะ เฮ็ดตรงลงตรงกลางเนาะค่ะเนาะ วันนี้ เฮาเทลงไปเลยค่ะ มาเอาเอาน้ำให้แม่มา ผู้เบาคนกินน้ำไม่น้อย น้ำประมาณสองร้อยค่ะสองร้อยมิลนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ กะถือว่าล้าง ล้างแก้วยีสต์ไปน้ำโตนะคะ หลังจากนั้นนะคะก็คนเพื่อให้เข้ากันค่ะ ครับผม ครับ ค่ะในกรณีที่ว่า ของเหลวมากเกินไปนะคะ เพิ่นว่า เราก็สามารถใส่แป้งลงไปได้ค่ะผสมแป้งลงไป โรยแบบนี้นะคะ นั่นเฮาก็นวดนะคะ จะเอามานวดในท้องโต๊ะก็ได้ค่ะหรือจะนวดในหม้อเฮาก็ได้ค่ะแม่น้อยเห็นเพิ่นนวดในหม้อนะคะแล้วก็ถามเพิ่นว่าถ้าเอามานวดในโต๊ะได้บ่เพิ่นว่าได้เนาะค่ะ ก็นวดให้แป้งเพิ่น เพิ่นนุ่มนะคะ ตอนนี้แป้งนุ่มนุ่มค่ะแล้วแป้งนวดนวดชนิดว่าให้แป้งเพิ่นยืดยืดโต เป็นคือบักยะคือย่างนะคะคือย่างมัดผมนะคะ ขณะขอนวดแป๊บนึงนะคะ แม่น้อยก็จะเอาเพิ่นมานวด ทั้งโต๊ะนะคะ นวดทั้งโต๊ะจะดีกว่านะคะถ้ายามติดโต๊ะนะคะเขาก็เอาแป้งโรยโต๊ะไว้นะคะ นวดจนแบบชนิดว่าเพิ่นบ่ติด เพิ่นบ่ติดโต๊ะติดมือนะคะ ครับผม ผู้เบาเหรียญอยู่ข้างๆค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ นี่ก็ได้ที่แล้วนะคะ ได้แป้งเพิ่นได้เข้าที่แล้วค่ะ เห็นไหมคะเพิ่นบ่ติดโต๊ะนะคะ กดแป้งแป้ง เพิ่นนุ่มเพิ่นเด้งดึงค่ะ ครับผมครับ หลังจากนั้นค่ะเราก็เอามาใส่หม้อไว้ค่ะ ปิดฝาไว้ค่ะเอาเก็บไว้อุณหภูมิห้องให้เพิ่น ฟองตัวให้ขึ้นเท่าตัวค่ะแล้วเราจะให้มานวดอีกกันเทียนึงค่ะ ค่ะนี่ก็คือแป้งที่เราเอาทิ้งไว้ในอุณหภูมิห้องค่ะเพิ่นก็ขึ้นได้ฟองตัวแล้วเราก็มานวดกันอีกเทื่อนึงค่ะ เอาแป้งห้อยนะคะเนาะเพื่อจะบ่ให้เพิ่นติดพื้นค่ะ แล้วก็มานวดกันเลยค่ะ ค่ะเฮาโลนเพิ่นไว้เรียบร้อยนะคะ ก็เอาผ้าคลุมไว้ค่ะ เพื่อที่จะบ่ให้แป้งเพิ่นแห้งตัว เอาทิ้งไว้ประมาณอยู่ห้าถึงสิบ นาทีค่ะ เพื่อจะให้แป้งเพิ่นฟองโตขึ้นอีกเทื่อนึงค่ะ ค่ะหลังจากครบสิบ ห้าถึงสิบนาทีแล้วเราก็เอามานวดให้เพิ่นเป็นแผ่นบางๆนะคะ เพื่อที่จะ ให้เอาทิ้งเพิ่นปล่อยทิ้งไว้ประมาณอยู่ห้าถึงสิบนาทีอีกเทื่อนึงค่ะ ก่อนเราจะเอามาทอดนะคะเนาะ เอาล่ะขออนุญาตนวดกันเด้อค่ะ หลังจากเรารีดแป้งเรียบร้อยนะคะเราก็ตั้งกระทะให้ร้อนนะคะเราก็บ่ต้องใส่หยังค่ะ เอามาทอดในกระทะเลยค่ะ ค่ะ เอาตะหลิวหรือ อ่า เรากดรอบๆข้างค่ะ เพื่อที่จะให้แป้งเราฟองโตขึ้นไปค่ะ นี่คือเคล็ดลับของการเฮ็ดให้ แป้งของเราขนมปังเราฟองโตค่ะ มาเบิ่งกันค่ะ ตอนเราเรากลับไปอีกด้านหนึ่งเพิ่นสิฟองโตค่ะ ค่ะนี่คือหน้าตาขนมปังแผ่นตุรกีเราค่ะ เป็นแล้วล่ะค่ะ แป้งเพิ่นสิฟองโตยุบลงไปค่ะ เป็นตากินบ่คะ ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะที่เข้ามาชมมาติดตามมากดไลค์กดแชร์ให้แม่น้อยคลิปหน้าพ้อกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ